พร้อมอัญเชิญท่านยาเอะเข้าสู่ใน ไอ ดี ของผมนะครับ ไม่รอช้าครับ เอาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เบิ้ลทองรัวๆเลย มาแล้วค้างแบบนี้ทองแน่นอน เออ มาแล้ว ยาเอะเบิ้ลเบิ้ลเลยนะ ยาเอะเบิ้ลเบิ้ล
หากใครสนใจที่อยากจะเติมเกม Genshin Impact วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ Naughty Shop ร้านเติมเกมราคาถูกบริการรวดเร็วปลอดภัย หากใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย อย่าลืมนะครับ Naughty Shop
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ครับ แล้ววันนี้ครับ เราจะมาสุ่มกาชาตู้ยาเอะนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่หลายคนเนี่ยต่างที่จะอยากได้และรอมานานมากๆครับ วันนี้ยาเอะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็คือว่าอยู่ในกาชาเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้เขาหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ผมต้องบอกว่าผมได้เขาแน่นอน เพราะว่าผมมีการันตีแล้วนะครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ผมเอาน้องโกโร่มาเรียกยาเอะนะครับ เพราะว่า อ่า คล้ายๆกัน <laughs> เป็นสัตว์ชนิดคล้ายๆกันนะฮะ เออ ในเมื่อมาสุ่มยาเอะนะครับทุกคน ผมขออยู่ตรงนี้นะ หน้าศาลเจ้าของเขานะครับ แล้วก็ทางด้านของ นี่ผมจะเสี่ยงดวงก่อน ผมจะขอเสี่ยงเซียมซีซะหน่อย เกี่ยวกับ อ่า เขาเป็นมิโกะเนาะ เราก็ขอนิดนึงแล้วกันนะครับผม มาดูกันดีกว่าว่าดวงผมก่อนสุ่มกาชาผมจะได้อะไรนะฮะ อ่า มาแล้ว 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 มาดูกัน มาดูกัน ได้อะไรนะ ได้อะไร ได้อะไร เอ๊ะ นี่ นี่หรือเปล่า เออ นี่ครับ ยังมีโชค ยังมีโชคครับผม อืม ถือว่า อ่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่ายังมีโชคในที่นี้จะมีหรือไม่มีมากน้อยแค่ไหน <laughs> นะครับผม โอเค โกโล ขอนะโกโล นายต้องเรียกเผ่าพันธุ์เดียวกับนายมาด้วยนะ <laughs> ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมให้ดูประวัติการสุ่มกาชาก่อนนะครับผมนี่ผมมี สามสิบ โลนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าตู้ยาเอะเนี่ยผมสุ่มไปเยอะพอสมควรก่อนหน้านี้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
A few moments later.
นี่ครับผม สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า และผมหลุดไปแล้วด้วย ครั้งที่แล้วได้โมนาไปนั่นหมายความว่าอีกไม่กี่โลก็คือได้ยาเอะแน่นอนชัวร์ๆนะครับผม เฮ้ย แต่ผมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากรู้ว่าเออเราจะมีความแบบเบิ้ลทองไหม เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยได้สองทองเลยในสิบโลเนี่ยไม่เคยมีเลยนะครับ เคยเห็นคนอื่นเขาได้แล้วอยากได้บ้างนะ และตอนนี้ครับพร้อมแล้ว พร้อมอัญเชิญท่านยาเอะเข้าสู่ใน ไอ ดี ของผมนะครับ ไม่รอช้าครับ เอาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เบิ้ลทองรัวๆเลย มาแล้วค้างแบบนี้ทองแน่นอน เออ มาแล้ว ยาเอะเบิ้ลเบิ้ลเลยนะ ยาเอะเบิ้ลเบิ้ล เฮ้ย โลแรกเลยเหรอ เอาแล้วไง เฮ้ย อีกเก้าโลที่เหลือ คือแบบขอแบบสองทองสามทองนี่สิบโลได้ไหม นะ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  หมี หมีนะ โอ้ย ลุ้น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  จะมีไหมอ่ะ อุ้ย ตกใจด้วยฟิต มีไหมอ่ะ ผมอยากมีโมเมนต์กับเขาบ้างอ่ะ เบิ้ลสองทองหน่อยนะ โห ผมว่าผมไม่มีแล้วล่ะ ไม่มีแล้วล่ะ ถ้าอย่างเงี้ย ผมก็ยังไม่เคยมีดวงแบบนี้สักทีนะ โอ้โห มา โอเคครับ ได้ยาเอะนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ได้ฟิตมาด้วย อ่ะ นี่มาแล้ว ท่านมิโกะของเรา งดงามนะครับผม แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ถ้าผมสุ่มแค่นี้ คลิปก็สั้นไปสิ อ่า เพราะฉะนั้นครับ เราจะมาสุ่มตู้อาวุธต่อเลยนะครับ ตู้อาวุธเนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบมากเลยกับการคากุระเวลิตี้ บางคนจะชอบไปเรียกคากุระแดนซ์ <laughs> แล้วก็มีดาบเจนะครับ ดาบเจเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าได้อีกผมก็โอเคนะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าไม่อยากได้นะฮะ อ่ะให้ดูประวัติก่อนนะครับผม
A few moments later.
หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า แล้วไม่มีการันตีด้วย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้เป็นอะไรนะครับ ก็ต้องมาลุ้นแหละว่าจะหลุด rate หรือจะตรง rate แล้วถ้าตรง rate จะได้คากุระเวลิตี้หรือเปล่านะครับผม สี่สิบห้า roll แล้วด้วย อีก ยี่สิบ roll ก็น่าจะออกได้แล้วนะ อ่ะ ต่อเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง สีทองจงมา โอเคครับม่วง อะไร ปึ๊บ ปึ๊บ หืม โอ้ Eye of Perception โอ้ยทำไมมันรู้สึกเกลืออย่างเงี้ย โอเคครับ เกลือครับผม ต่อไป เอาละ รอบนี้จะเป็น หกสิบห้า โลนะครับ สาม สอง หนึ่ง สีทองจงมา มาเหอะ มา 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 มาแล้ว อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ลุ้นน่ะ อุ้ย ลุ้นน่ะ ขอคากุระเวลิตี้นะ อือ อ่า อุ้ย ถูกใจ อะไรอะ คากุระเวลิตี้นะ อย่าหลุด rate นะ อย่าหลุด rate นะ โอ้ย ไม่มาอีกเหรอเนี่ย ลุ้นจะตายอยู่แล้ว โอ้โห ลึกจังวะ เอ้ย เย็น โอ้ ทุกคน ผมไม่หลุด rate อาวุธหลายรอบแล้วอะ เย้ ผมได้ตรง rate หลายรอบแล้วอะ โอ้ย ดีใจครับ เฮ้ย ขอบคุณครับ ดวงผมยังมีอยู่ เย้ เย้ อู้ ได้ ได้อาวุธที่ต้องการด้วย ขอบคุณมากครับเกม อุ้ย ทุกคน เอาว่า ได้อาวุธด้วยอ่ะ อ่ะ มี มีแบบว่าสี่โล อ่ะ สุ่มไปอีกสักสี่โลไป ไป เมื่อกี้โลที่เก้า โลที่สิบ ไป ขาพืชเลย สิบเอ็ด โอ้ย ม่วง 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 อะไร อะไร อยากได้โทมะ อยากปลดตีโทมะ โอ้โห Eye of Perception อีกละ อะไร อยากแบบมีทองแถมไหมขอแถมทองอีกสักหน่อยไหมแถมทองไหมแถมทองหน่อยไหมเออไม่มีแล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนเรียบร้อยได้มาแล้วเย้ Yae Miko ของเรานะครับผมเอ้ยแต่ผมดีใจมากกว่าคือการที่ผมได้อาวุธนะครับเพราะว่าลุ้นมากเลยว่าจะได้อาวุธอะไรนะครับผมเออผมแบบตรงเลทตรงหน้าตู้มาหลายรอบแล้วขอบคุณหมีมากครับที่เห็นใจนะครับเย้ได้อาวุธประจำตัวด้วยดีใจครับผมได้มาแล้วโอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับการสุ่มกาชาตู้ Yae Miko นะครับบอกเลยว่าอุ้ยโอเคนะแบบไม่หลุดเรทอาวุธอะคือผมลุ้นอาวุธอย่างเดียวเลยคือตัวละครผมได้แน่นอนแต่อาวุธเนี่ยผมหวั่นๆมากเลยแล้วผมไม่หลุดอะโอ้ขอบคุณหมีมากครับขอบคุณมากเลยเอ้ยได้อาวุธหน้าตู้ตลอดเลยอะไม่หลุดหลายรอบแล้วอะขอบคุณหมีมากๆเลยนะครับผมโอเคครับแล้วสำหรับคลิปในวันนี้คงจะต้องขอตัวต่อเพียงเท่านี้แล้วนะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย